อ่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Free Fire นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นโหมด Stake out นะครับ คือเล่น สี่ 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 Stake out ก็คือ จะเล่นจัดเป็นทีม ทีมละสิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ฮะเล่นเล่นกันเป็นคู่ มีโอกาสสามประมาณสามสี่รอบ เอ้ย มีโอกาสสามรอบสามสามรอบนะช่วงแรกๆนะ ช่วงแรกๆก็มันยังมีอยู่ครึ่งๆนะฮะ แล้วโหมดนี้ก็แค่นี้แหละ โอเคครับไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอ้ยหมด เสียงมาแต่คนไม่มา โอเคหยุดแป๊บ โอเคฮะ มาแล้วนะครับผม อ๋อมีหกทีม โอเคจำผิดนะฮะ เนี่ยรอบที่หนึ่งนะฮะ ปืนกล็อกสิบแปดนะฮะ ปืนคู่ใจของใครของใครหลายๆคนในโหมดนี้นะฮะ เอาเร็วสิ มึงมามองอะไรนี่เพื่อน ไม่ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นนะ โอเคปะไปดีกว่า มีไหมเอ่ย ไปตรงนู้นสองคน โอเค ไปไปไปตามเพื่อนไปดีกว่า ยิงกันแล้ว ยิงกันแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ยิงกันแล้ว น็อกไปแล้วหนึ่งครับ ฝั่งเรานะฮะ น็อกไปแล้วหนึ่ง โอ้ยโอ้ย โอเค น็อก เยี่ยม หิวแป๊บ เฮ้ย ไม่ได้ยิงคน จบเลยชีวิต เหลือแค่เราแล้วฮะจังหวะนี้ น็อกไปหนึ่ง น็อกอีกหนึ่ง ชิบหายละชิบหายละ โอ้ย มันหนีไม่ทัน เราหมดรอบแล้วฮะจังหวะนี้ อืม ทำไมทีม C หายไปไหนหมด เราจะมาเจอกับทีมอะไรวะไม่ได้ดู ทีม E เคปดาว โอ้ด่านนี้เอาอะไรไปเล่นดีวะเนี่ย ดีเซิร์ตก็แล้วกัน จุดห้าศูนย์ แปดนัด จริงๆมาใส่ได้ห้านัดนะอะไร รอรอสักครู่ ให้เวลาเตรียมตัว มีใครมาไหม ไม่มีหรือ ไม่มีไง ใช่เหรอไม่มีใครมาจริงเหรอ อยู่บนหลังคาชัวร์ บนหลังคาหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครไปอยู่ตรงนั้นมัน โอ้ยยิงไม่โดน ชิบหาย เออ Desert นี้ต้องต้องผู้เล่นผู้เล่นแบบแม่นจริงถึงจะเล่นได้ เรียบร้อยเพื่อนตาย เอ้ยไม่ใช่เพื่อนตายฝั่งมันดิ ตายยังไงก็ตายยอมยอมไหม แม่นหัวซะด้วย แพ้แล้วแพ้แล้วเพื่อนยังไงก็แพ้เออ หมดเลย เราก็เสียไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะ เราเจอกับซีนะฮะ โอกาสครั้งเดียวกันทั้งคู่แล้วฮะจังหวะนี้ ซื้อเกราะก่อน เอาทอมสันก็แล้วกัน ทอมมี่กันนะเขาเรียกว่าทอมสันนะฮะ อ้าวฝั่งนู้นเหลือคนเดียวก็ว่าทำไม ฝั่งนู้นออกกันหมดเลย กี้เห็นแบบแบบ วิ่งไปนู่นว่ะวิ่งไปนู่นว่ะ ลูกซองลูกซองชัวร์ๆลูกซองเปล่าวะ ไม่ไม่ใช่ลูกซองอะไรสักอย่าง ลูกซองหรือปืนพกวะ ลูกซอง ไม่เก่งสเต็ปโดดอะ ไม่เก่งสเต็ปโดด เอาวะ เออ เก็บปืนมาโลน อ่า ออกไปแล้วหนึ่งนะฮะ รอทีมอื่นเล่นให้เสร็จนะฮะถ้าเกิดทีมเรามันไวเกินนะ โอเคเราจะตัดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ โอเคเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มกันต่อ กับทีม F อ้าวทีม E ดูผิด จุดซ้อมยิง ซื้อที่ชุบมาหนึ่ง ระเบิดสองเห็ดหนึ่งไอ้วอลเล่นไงไม่รู้เล่นไม่เป็น ระเบิดควันไปด้วยแล้วกัน เอามาปาเล่น อ๋อรอบรอบสองสองแล้วนี่หว่า โอเค เออโอเค ระเบิดหล่นไม่ได้ไม่เป็นไร อ้าว อ๋อมันมีชุบ เพื่อนเราเข้าไปได้ เจ๋งเพื่อนเจ๋ง อ่าทีม E ยังมีโอกาสอยู่ อ่ะรอคนอื่นเล่นจบ โอเคตัด โอเคต่อ เราเจอกับทีม D โอ้ทีม D คือสามรอบเลย มาแรงแซงทางโค้ง แถมไม่ไม่พลาดเลยสินะเนี่ย เดี๋ยวเข็มฉีดยาเรามียังวะ เปล่า อ่ะเข็มฉีดยามีแล้ว เอาเห็ดเห็ดมาหนึ่ง แค่นี้พอละ เอาระเบิดควันมาด้วยเดี๋ยว โอเค เอามาปาเล่น โอ้ยอยู่ไหนอ๋อด้านบนด้านบน ลุกขึ้นมาเพื่อนเออ หิวแป๊บ มันเหลือเหลือกี่ตัว เดี๋ยวยิงทิ้งก่อน โอเค มันเหลือตัวเดียว ไหนวะ เฮ้เฮ้ตรงไหนนะอ๋อตรงนั้นเห็นละ ออกมาเพื่อน ไม่ออกก็ตายนะ ยอมจำนวนซะดีๆไม่ยอมเว้ย โอ้ยชิบหายมึงหลบไม่ทัน เชียร์แล้ว เอาละจังหวะนี้ยังไงเพื่อน จังหวะนี้ เรียบร้อยฮะแพ้ มึงก็ยิงทิ้งดีรอรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเลย จะรอชุบเพื่อเออยิงทิ้งดีล่ะ เอาละแล้วเราก็โดนถีบออกไปฮะจังหวะนี้ จะรอคนอื่นจบการแข่งขันโอเคตัด โอเคฮะได้ที่สี่นะฮะ เราจะไปทำการเริ่มเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะเป็นอีกแมปกันแล้วกัน โอเคมาเราก็อยู่ในแมปที่สองฮะเราจะเจอกับทีม F กันก่อนเลยนะฮะ อูเรือ กล็อกสิบแปดเหมือนเดิม รอ รอสักครู่ รอเวลาการเตรียมตัว เก็บไป สงสัยต้องใส่ความสามารถของวิ่งไวมาแทนดีการใส่ Flashing Bullet แล้วล่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เอาซะเลย พอดี โอเค หิวหิว แนะแนะแนะไอ้ห่าแม่งเอา skill กล้ามาอีกเอาเพื่อน เอาเพื่อน เพื่อนยังไงเนี่ยเพื่อน เออ เกลียดจริงๆว่า skill กล้ามาเล่น เริ่มต้นมาต่อยครั้งแรกก็สองร้อยแล้ว อัพ skill ไปต่อยทีขึ้นห้าร้อย คิดได้ไงวะ เอา skill กล้ามา เรียบร้อย รอ โอเค เราชนะนะฮะจังหวะนี้ เราเจอกับทีมดี ลงงาน เอา เอ็ม พี ไฟว์ ไปแล้วกันนะ โอเค ไม่มีละ เงินหมด ต่อยให้วอลต่อยให้วอลให้แตก ถ้าเป็น skill แก้นี้คงไม่กี่ทีคงแตกแล้วมั้ง มันล้าวแหละ แต่ไม่แตกนะช่างมัน เพื่อนเพื่อนวิ่งใส่แล้วก็วิ่งเข้า โอเค อ่ะ เราวิ่งเอา ไปด้วยคน ตามตามเพื่อนนะ อืมอืมเห็นไกลๆ เห็นไกลๆวะ เอ้า เพื่อน เพื่อนหมอบ อือหือ อ่า ทีมเราเหลือสองแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยล่วง เหลือนี่คนเดียว ทำไงดีเพื่อนเอ๋ย อย่าบอกไม่มีตังค์ซื้อปืนเลยนะพวกมึงอะ ไม่มีตังค์ซื้อปืนหรือว่าไม่อยากจะซื้อปืนวะ ด้านหน้านู่นนะตัวหนึ่ง ทำยังไงดีเพื่อน สามตัวกับดีเซิร์ตหนึ่งกระบอก ไม่มี หาไม่เจอ วิ่งด้านบนนั้นเห็นผ่านๆแวบๆหนึ่งนัด สองนัด ปาดหัวไม่ขึ้นนะ เราก็เสียไปหนึ่งไปหนึ่งขีดนะฮะ โอเค เราเจอกับทีม B โรงงานอีกแล้ว เอ็ม สี่ มาเล่นอะไร อ่ะ ใส่หมวก หมดแล้วเงิน เราจะขึ้นไปด้านบนดูกัน ดูซิว่าจะมีใครเดินมาไหม เพื่อนเจอ เพื่อนเจอหรือเปล่า เจอไม่เจอไม่รู้ โอ๊ย ยังไงดีเพื่อน อ่า เพื่อนเราน็อกไปอีกหนึ่งแล้วก็ตาย อ้าวปาดไม่โดนปาดไม่ติด เรียบร้อยครับ เสียวีกหนึ่งแต้ม รอคนอื่นเล่นให้จบ โอเคตัด โอเคมาแล้วนะ เราจะเจอกับทีม A เอ้ยไม่ใช่ทีมทีม D ทีมเดิม เรามีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวนะฮะ สองสองยังวะ สองสองแล้วจังหวะนี้ บีไฟไปแล้วกัน ใส่เกราะใส่หมวก ตังพอซื้อระเบิดอยู่เอาไปสองลูกเลย ระเบิดควันอีกลูกนะ โอ้โหด้านบนสองเลย ตอนนี้เราก็เหลือแค่แค่คะแนนสุดท้ายแล้วฮะ โอเคเราอื่นเล่นเสร็จตัด โอเคเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอกับทีม D อีกแล้วเหรอ เจอทีม D อีกแล้ว ตอนนี้ก็ สองสองนะฮะรอบสุดท้ายของเรา วี สี่สิบ ระเบิดหนึ่ง ระเบิดสองเลย อ่ะ ล็อกแมว พี สี่สิบ ก็บอกเดียวพอละ อู้สองตัว อือหือ เลือดเหลือคนเหลือแต่ละครึ่งแน่ๆเลย แล้วผมก็โดนถีบออกไปนะฮะ แล้วจะรอทำไมให้แต่พอพอโดนถีบแล้วก็ไม่ไม่เตะออกไปเลยจะรอทำไม นี่แค่สองสองนะมันนานยังไง โอเค ตัด โอ้โอเค เมื่อกี้ที่สี่ ตอนนี้ได้ที่ห้า โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ